ล่าสุดนะคะตำรวจไซเบอร์ค่ะเขาไปล่อซื้อคนโพสต์ขายปืนยาวในโซเชียลนะคะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะการขายปืนปืนสั้นปืนยาวปืนเถื่อนต่างๆในโซเชียลเนี่ยผิดกฎหมายและตำรวจไซเบอร์บอกเลยว่าฉลาดสุดๆนะคะกัดไม่ปล่อยมีการจ่ายเงินมัดจำทุกอย่างขอดูของเรียบร้อยแล้วแต่พอจะไปรับของกลายเป็นว่าคนขายไหวตัวทันและรู้ไหมคะใครเป็นคนขายเป็นผู้สมัครอบต.จังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ
เฮ้ยมันกำลังจะออกนะ
หยุดหยุดพี่หยุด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 อย่าอย่าอย่าดับเครื่องดับเครื่อง เอามือขึ้นเอามือขึ้น
นี่คิดหรือว่าจะรอดไม่รอดจ้าเกือบแล้วนะคะเป้าหมายเกือบจะหนีไปได้แต่ตำรวจเก่งกว่าค่ะชุดสืบสวนของตำรวจไซเบอร์สามไปถึงตัวทันนะคะก็เลยสามารถจับกุมนายกอล์ฟชุดรักษาความปลอดภัยชรบของหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วคนนี้ยังเป็นผู้สมัครอบต.ในจังหวัดขอนแก่นด้วยนะ
โอ้โฮ
เออ
แล้วทำไมมาทำสิ่งผิดกฎหมายแบบเนี้ย
คือ ทำแบบนี้ ใช่ไหมกำลังจะลงสมัครดีๆแท้ๆนะคะแล้วก็ตำรวจเองบอกแล้วว่าโอ้โหล่อซื้อทุกขั้นตอนคือจ่ายเงินไปแล้วด้วยนะคือจะจับได้อยู่แล้วแล้วมาคิดหนีแบบนี้มีหรือจะปล่อยไปนะคะก็ไปจับมาได้ของกลางมาเป็นปืนยาวหนึ่งกระบอกที่ติดต่อซื้อกันในราคา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
มีกี่กระบอกในรถนี้มีปืนกี่กระบอก กระบอกเดียวเนาะ อ๋อกระบอกนี้ เห็นไหม ใช่ไหม กระบอกนี้เนาะ
ใช้ปืนนี้ไหม
อ่า ถูกเนาะ กระสุนล่ะ มีกี่กอง อ่ามีเนาะ
คาหนังคาเขาแบบนี้ไม่รอดแน่ๆนะคะก็มีการถามไปยังเจ้าตัวแหละก็ยอมรับค่ะว่าสั่งซื้อปืนกระบอกนี้มาจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งในราคา สามพันห้าร้อย บาทแล้วก็นำมาโพสต์ขายต่อที่เขาขายไป หนึ่งหมื่นสองพัน
ครับ
ค่ะ
กะทำกำไร
อืม
เออ
นะแต่ว่ายังไม่ได้เงินเลยถูกจับกุมซะก่อนนะคะตำรวจก็เลยดำเนินคดีฐานจำหน่ายปืนมีปืนและกระสุนไว้ในครอบครองและพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะก่อนจะส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนี้อาวุธปืนมันหาซื้อง่ายราคาถูกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อันตรายจริงๆ
อันตรายนะเพราะเขาเราไม่รู้เลยว่าคนที่ซื้อไปจะเอาไปทำอะไร
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ